อะไรเนี่ยคะ ตีสามแล้วค่ะ แล้วเราตื่นมาทำไมตอนตีสามคะลูก ตื่นมาเป็นเพื่อนแม่ปั๊มนมอย่างเงี้ยคะ ฮะ หนูมาตื่นตื่นเป็นเพื่อนแม่ปั๊มนมเหรอ ตื่นเป็นเพื่อนแม่ปั๊มนมเหรอคะ อ๋อ ไม่ต้องตื่นเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ แม่อยู่คนเดียวได้ <laughs> แม่อยู่ได้ค่ะ ฮะ ฮะ น้องจะลุกขึ้นแล้วเหรอ พอแล้ว เอ๊ะ อยู่กับพี่แล้วปิดแล้วเนี่ยดีไหมคะ ดีไหมคะ เออ นอนเมื่อไหร่เราจะนอนต่อเนี่ย เมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่เราจะนอนต่อคะ เมื่อไหร่น้องจะนอนต่อล่ะลูก เออ <laughs> ทำไมคะ หืม นอนต่อได้แล้ว เอ๊ะ ทำไมลูก ทำไมลูก หืม เป็นห่วงแม่เหรอคะ นะ น้องเป็นห่วงแม่เหรอ น้องเป็นห่วงคุณแม่เหรอคะ เหรอคะ น้องเป็นห่วงแม่เหรอ เออ เป็นห่วงคุณแม่เนาะ อย่าไปกดอะไรนะ ดูมัน อ้าว อย่า น้องเชอค่ะ ทำอะไรคะ ยังไงคะ <laughs> ยังไงคะ ตื่นได้ ตื่นนะ แล้วนอนได้ยัง นอนได้ยังคะ Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John. <laughs> เออ เมื่อไหร่เราจะนอน ฮะ น้องเชอคะ เชอคะ นอนได้แล้วลูก นอนไปเลย <laughs> นอนต่อเลย นอนต่อเลย หืม นอนต่อเลย มันได้เวลาตื่นแล้วเหรอ เออ <laughs> นอนได้แล้ว นี่มันตีสามแล้วค่ะ มันยังไม่เช้าค่ะ หืม เดี๋ยวแม่นอนแล้วเนี่ย แม่ปั๊มนมเสร็จแม่ก็นอนแล้วเนี่ย หืม
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.